วันนี้มีคอนนะทุกคนมีคอนทั้งคอนน้องนุกน้องปาย ใดๆคือคอนน้องปายคอนเดี่ยวน้องทั้งสองคนค่ะ แต่คอนน้องปายมี มีน้องออฟเตดมาด้วย มีน้องชายสุดที่รักของน้องมาด้วย น่ารักไม่ได้เจอน้องนานเนาะนานๆทีได้เจออ่ะ อืมเพราะน้องไม่ได้ขึ้นเวทีด้วยกันนาน เอ็นดู รอบนี้มีน้องออฟเตดมาขึ้นกับพี่ปายด้วย น่ารักจริงๆ รอดูทุกคน ไปซื้อ stream live ได้ค่ะ ไปให้กำลังใจน้องได้ทั้งสองคนทั้งน้องนุกน้องปายเนาะ น่ารักแน่สนุกแน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วง เรารักเขาอะเนาะเขาเล่นอะไรเราก็ดูหมดเนี่ย ประเด็นเนี่ย รักเขาค่ะ วันนี้มีออฟเตดที่สำคัญของน้องปายนะ ของน้องนุกก็เดี่ยวค่ะ ของน้องนุกก็ไม่ต้องห่วงสนุกแน่นอนทั้งคู่แหละทั้งนุกทั้งปาย ไปให้กำลังใจน้องได้นะ
มันไล่หนีแล้วครับ
พัดมาไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนความจนมันพร่ำสอนบอกให้จากจรห่างถิ่นไป พลัดเข้ามาอยู่ในโลกของเจ้านายแรงกายถวายแลกสิ่งที่นายจ่ายเป็นเงินตรานายกำหนดเวลา พัดเอาตัวตนจากคนหนึ่งคนไปกับลม กลมกลืนกับสังคมนินทาว่าร้ายให้จนชิน อดทนต่อสิ่งได้ยินทำมาหากินเพื่อหนี้สิน สักวันคงโบยบินได้กลับคืนถิ่นที่จากมาฉันขอแค่เวลา แต่ทุกเทศกาลบ่ได้เมื่อบ้านเฮา ย้อนเงินในกระเป๋ากระซิบเฮาว่าบ่พอ เมษาจอบ่ได้พอดอกเด้อพ่อแม่ลูกเหนื่อยคักแท้ได้แต่คิดฮอดทางบ้านเฮา ถ้าก่อนเด้อถ้าอยู่หมองเก่าปลายฝนลมหนาวลูกสิได้เฝ้าไว้กลับคืน
อยู่บ้านเฮาก็เว้าคืออยู่หม่องอื่นก็นินทาคำเพิ่นว่าให้เจ็บช้ำว่าบ่จำทางเมื่อเฮือน
พ่อสอนลูกยังบ่ท้อดอกพ่อเอ้ยยังบ่ละเลยดอกความหวัง
ว่าสิพามังพามี โอ้
แต่ทุกเทศกาลบ่ได้เมื่อบ้านเฮาย้อนเงินในกระเป๋ากระซิบเฮาว่าบ่พอ เมษาจอบ่ได้พอดอกเด้อพ่อแม่ลูกเหนื่อยคักแท้ได้แต่คิดฮอดทางบ้านเฮา ถ้าก่อนเด้อถ้าอยู่หมองเก่าปลายฝนลมหนาวลูกสิได้มาไว้กลับคืนโอ้ย
พัดมาไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนความจนมันพร่ำสอน
บอกให้จากจรห่างถิ่น
บอกให้จรจาก ไทย
ไป สุดๆแต่ใจ
โลโล ได้ยินไหม นับวันยิ่งจะไม่เจอต้องเสียใจ ได้โปรดเธอไปจากฉัน โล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  วันที่เรายังคงอยู่ด้วยกันผิดหวังในตัวฉันไหม นับวันยิ่งจะไม่เจอต้องเสียใจ ได้โปรดเธอไปจากฉัน แม้ทางข้างหน้าจากนี้จะดีหรือร้าย จะอยู่กับฉันต่อไป สุดท้ายคงไปได้ถึงไหนคนอย่างฉันจะตายที่นี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอยแล้วแหละ มันคงจะเกินเยียวยาเธอจะดีจะไปที่ไหนก็สุดแต่ใจเธอจะไขว่คว้า ขอบคุณที่ผ่านเข้ามา แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตาให้คนอย่างฉัน ลบลบลบ เรายังคงชีวิตที่ รักกันมันยังไม่พอแม้ใจฉันทรมานแต่ขอวอนได้โปรดเธอไปจากฉัน แม้ทางข้างหน้าจากนี้จะดีหรือร้าย จะอยู่กับฉันต่อไป สุดท้ายคงไป ไม่ถึงไหนคนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอยแล้วแหละ มันคงจะเกินเยียวยาเธอจะหนีฉันไปที่ไหนก็สุขแต่ใจเธอจะไขว่คว้า ขอบคุณที่ผ่านเข้ามา แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตาคนอย่างฉัน คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอยแล้วแหละ คงจะเกินเยียวยา ความปวดร้าวข้างในวันนี้ เธอจะค่อยคว้า ชอบจุงที่ผ่านเข้ามา แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตาให้คนอย่างฉัน
ชีวิตที่มันห่วยแตก
เลื่อนลอยแล้วแหละ
มันคงจะเกินเยียวยา
ความปวดร้าวข้างในวันนี้ต้องจากกันไปแต่ใจยังรักขอบคุณที่ผ่านเข้ามา แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตาให้คนอย่างฉัน
กลับมามองไปข้างหน้า
ไม่อยากให้เห็นน้ำตา ของฉัน